สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม ยินดีต้อนรับสู่การทดสอบลองเปลี่ยน CPU จาก R เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ X สาม D มาเป็น เก้า เก้า ห้า ศูนย์ X สาม D ระหว่าง Ryzen เจ็ด นะครับ ไอ้ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ X สาม D กับ Ryzen เก้า ตอนนี้ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ X สาม D ผมจะเปิดคลิปเก่านะครับ จากที่ผมทดสอบ Spider-Man สอง ให้ได้ชมกันว่ามันปรับได้แค่ไหนสูงสุดนะ เอาที่ว่าสูงสุด ได้เฟรมเท่าไหร่ แล้วเราลองเล่นสดกันดูกับตอนที่เปลี่ยน CPU ตอนนี้นะครับ สเปคที่ใช้ร่วมกันก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม CPU บอร์ด แรม ชุดน้ำ จอเหมือนเดิมทุกอย่างเลย อ่ะ มาลองดูครับ นี่ครับ ก่อนอื่นที่จะเล่นนะ ให้ดูก่อนนะครับ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ X สาม D ไม่ได้ โอ ซี อะไรปกติ สิบหก core สามสิบสอง thread อ่ะ พร้อมแล้วมาดูคลิปเก่ากันว่ามันได้เฟรมเท่าไหร่
ผล Ray Tracing สิบ เอาให้มันสุดไปเลยนะครับ ดูซิมันไหวหรือเปล่า เนี่ยครับผม
อ่าผมปิดตรงนี้ อ่า
มี Transformer ของ
frame rate
NVIDIA ด้วย อุ้ยเปิดเลยนะครับ
มี frame rate ให้ดูแล้ว
จัดเต็ม
จากคลิปเก่าครับเพื่อนๆ
NVIDIA ชู เรามี เอ ไอ Transformer เว้ย
อ่ามาดูกัน
ลองสิ อ่ะ จัดไปครับ เรามีนะครับ จัดไปครับ สูงสุดทั้งหมดจริงๆ จังๆนะครับ
อืม สูงสุดนะครับ
สูงสูงสูง
Transformer ด้วย
มันสุดแล้วนะครับเพื่อนๆ ปรับไปได้แล้วเนี่ย
ดูกัน เดี๋ยวเรามาลองดูกัน
โอเค มีอะไรอีกไหม เลเลอเปิด เรามี Transformer สำหรับในส่วนของ NVIDIA นะครับ นี่มี Transformer นะ เอ ไอ นะครับ Ray เอ ไอ นะครับ นู่นนี่นั่น เปิด Ray แบบสุดยอดด้วยนะครับ ไหวหรือเปล่า ผมเห็น frame rate บนหน้าจอแค่ ยี่สิบเจ็ด เองนะครับ
เปิดมาใจไม่ดีแล้วนะครับ
ไหวหรือเปล่า
ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ
นะครับ อ่า เช็คอีกทีครับ เรามาไล่ดูอีกรอบหนึ่ง ผมไม่แน่ใจนะว่าอันนี้มันคืออะไรนะครับ คุณภาพ Upscale เนี่ย อ่ะ ลองแบบนี้ก่อนละกัน ไหวแค่ไหน มันลองดูครับ Spider-Man สอง ครับเล่นต่อครับ
สุดแบบจริงจัง เปิดมาแล้ว
อาร์ สอง ยนต์ตัว โอ้โห
โอ้โห ยี่สิบห้ายี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่เฟรม อุ้ยทำไมภาพสวยจังวะ โอ
อ่า ในคลิปผมบ้อกว่าภาพสวยนะครับมาลองดูกัน
ผมไม่รู้นะไอ้ค่าเมื่อกี้คืออะไรที่เรากดไว้
ยี่สิบกว่า
แต่เฟรมมันได้ ยี่สิบสอง อู้แต่ภาพมันคมมากเลย
ยี่สิบสองยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม
คือภาพเคลียร์มากนะ
อันนี้น่าจะสวยสุด
ภาพเคลียร์แต่คือเฟรมน้อยมาก
เฟรมน้อยครับ
ภาพเคลียร์มาก นี่คือ วี แรม สิบหก กิกนะครับ ภาพเคลียร์มากแต่ไม่รู้ว่ามันงึกงักเพราะอะไรนะครับ
อ่า
ไม่รู้ว่างึกงักเพราะอะไร ได้เฟรมแค่ ยี่สิบหก อาจจะเป็นเพราะว่า
อ่ะ
พี
เราได้ดีได้ดูแล้วว่าได้ประมาณ ยี่สิบหก เข้าเกมเลย อันนี้ลองเล่นจริง เปลี่ยน CPU แล้วเป็นยังไง ดีขึ้นไหมนะครับ frame rate บนจอครับเพื่อนๆ ขออนุญาตจับจอย test สดครั้งแรกนะครับ ของผมที่จะเห็นไปพร้อมกับเพื่อนๆ แค่เปลี่ยน CPU นะครับ เฟรมเปลี่ยนไหม ลดไหม เพิ่มไหม นะจ๊ะ มาครับกำลังเข้าเกม น่าจะปรับ shader ใหม่เพราะว่าเปลี่ยนอุปกรณ์ ก็ระหว่างนี้ก็ ก็เหมือนเดิมครับ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti นะ Galax One Click โอ ซี Mainboard บี แปดห้าศูนย์ A Gaming Wi-Fi ASUS Stick อะชุดน้ำ Panorama สามหกศูนย์ ตัวเดิมนะครับ เคสตัวเดิม D Frame ของ InWin มาเล่นต่อ จอเหมือนเดิมครับ ASUS Stick สี่สิบสาม นิ้ว สี่ เค เรา test กัน สี่ เค แล้วนะครับยุคนี้ อ่ะ เปิดมาแล้วนะครับ วู้อย่าเพิ่งไปเชื่อ frame rate ผมน่าจะ save ไว้ตอนที่ท้ายคลิปที่ปรับให้มันลื่น มา มาดูกันเลยไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ กราฟิกเลย สี่ เค ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับ Reflex เปิดนะครับ มีอะไรอีก ดี แอล เอส เอส Frame Gen ครับ ผมจะเปิดสุดทุกอย่างนะครับ อ่ะ มันมีอะไรบ้าง อ่ะ มันมี ดี แอล เอส เอส ใช่ไหม โอเค อ่า อ่ะ ต้องปิดการ upscale มันถึงจะเปิด ดี แอล เอ เอ มาให้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง เอาให้ชัวร์ โอเค มี ดี แอล เอ เอ เปิดเลยครับ อ่า กด X บันทึกการเปลี่ยนแปลงแล้วหนึ่งที่นะครับ แล้วมาต่อเลยตรงนี้หมดแล้วนะครับ ในส่วนของการตั้งค่า ไปที่กราฟิกครับ สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เอ๊ะ มีแค่นี้เหรอ มันมีอีกใช่เหรอ ตรงไหนวะ อ่า อยู่อีกฟากหนึ่ง อ่ะ กราฟิก อ่า กำหนดเอง ส่วนใหญ่ผมเห็นเขา test กันไม่ได้เปิด สิบหก เอ็กซ์ นะครับ ผมเปิด สิบหก เอ็กซ์ นะครับ ในส่วนของตรงนี้ นี่เลย แล้วก็เงาสูงสุดครับ อ่า เอ็กซ์ อี จี ที เอ โอ ครับ สูงสุดแล้ว สูงสุดแล้ว Ray ครับ จะเปิดละ ปึ๊ก มาแล้ว เริ่มตึงละ พอจะเปิดส่วนของ Ray เริ่มตึงแล้วนะครับ <laughs> มันประมวลผล สูงมากนะครับ อุ้ยเลยนะครับ สูงสุดยอดไปเลยครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้เดือดมาก อ่ะ สุดทางด้านขวาคือสูงสุดยอดแบบ Ray Tracing สูงมาก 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 สูง สูงมาก ระยะประมวลผลวัตถุเหมือนเดิมครับ เลือกที่ สิบ เลยนะครับ ดี แอล เอส เอส Ray เปิดครับ ไม่รู้ว่าฉันจะเปิด อ่า ซี เอ็น เอ็น เอา Transformer ไปเลย เอาทะอู้ไอ้ยะ เฟรมพุ่งกว่าเดิมหรือเปล่า อ่ะ ดี แอล เอส เอส Ray Reconstruction อ่ะ ของ NVIDIA นะครับ Transformer นะครับ ตรงนี้ สูงสุดระยะละเอียดสูงมาก สูงสุด สูงมาก สูง ความชัดลึก สูง เปิด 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 ทุกอย่างสุดหมดแล้ว สุดหมดแล้วในแบบที่มัน test กับคลิปที่แล้วที่ได้ ยี่สิบ กว่าเฟรม จะเป็นอย่างไร Spider-Man สอง พร้อมแล้วหรือยังเชิญครับ พร้อมแล้วก็เชิญเข้าเกม ไป เข้า โอ้โหเฟรมขึ้นนะครับ จากที่เราเล่นได้ยี่สิบกว่าเฟรมเรากลับได้เฟรมสี่สิบกว่าโอ้โห ภาพยังคม นี่คือ Spider-Man สอง บุย แม้ว่าเฟรมจะจัดอยู่ในเขาเรียกว่า ไม่ลื่นนักแต่แต่เล่นได้สวยสุดอะคุณ คุณฟังผมนะ สุดจริงๆผมเชื่อว่าไม่มีใคร test แบบนี้ test แบบปรับทุกฟังก์ชันดึงสุดหมดอะ สิบหก เอ็กซ์ ดันสุด Reduction Reconduction อะไรแบบนี้ Transformer ก็เปิดเปิดทุกอย่างเรปรับสูงมาก แล้วคุณยังเล่นได้สี่สิบกว่าเฟรมมีห้าสิบให้เห็นด้วยโอ้โหนี่คือ Spider-Man สองอุ้ยโอ้โห ดูตึกดูตึก นี่สวยสุดๆแล้วของ Spider-Man สองนะครับ นี่คือพลังของการเปลี่ยน CPU เท่านั้น นะครับผม อุ้ยอุ้ย นี่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แล้วนะ frame rate ห้าสิบหน่อยๆให้เห็นแต่วิ่งเนียนๆอยู่สี่สิบกว่าๆประมาณว่าสองเท่าเลยครับ และปรับ Spider-Man คุณเล่นได้นะเนี่ย สูงกว่ามาตรฐานคือสูงกว่าคอนโซล พี เอส ห้า Pro อะไรเงี้ย คุณเล่นได้แล้ว นี่คือภาพสวยสุดๆของ Spider-Man สอง ที่ ผมเพิ่งเห็นมันลื่นในขนาดนี้ตอนนี้ และถ้าใส่การ์ดจอเบอร์ใหญ่กว่านี้จะขนาดไหน และนี่คือเพื่อนบ้านที่ดีของคุณ Spider-Man โอ้โห โคตรเท่ นี่สวยสุดนะครับเนี่ย ว้าว โอ้ เอาเขาบีบแกแล้วมัวแต่เก๊ก <laughs> คุณจะบีบแกใส่ผมทำไม เพราะผมคือซูเปอร์ฮีโร่แห่งเมืองนี้ นี่คือ Spider-Man ไปแล้วครับ ปึ๊บ ฟึบ อุ้ยคุณสามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ลื่นมากนะครับเพื่อนๆแต่เล่นได้แน่นอน มันให้ความบันเทิงของคุณ ได้ถึงขนาดที่สวยที่สุดของเกมและคุณเล่นได้นะครับนี่ได้ภาพแบบนี้เลยนะโอ้คนกระโดด โอ้โห ตีซะเฉลี่ยแล้วสองเท่า ต้องบอกต้องบอกว่ามันเท่าหนึ่งของเดิมของเดิมได้สองเศษๆนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกไม่เกินอันนี้มีห้าสิบกว่าให้เห็นด้วย วิ่งอยู่ราวๆสี่สิบต้นๆด้วย บางจังหวะก็ได้เฟรมดีโอ้โหตึกดีโอ้โหเล ต้นมงต้นไม้ดูคุณดูที่ ตายแล้ว และนี่คือพลังของการเปลี่ยน CPU เท่านั้น ใช้สเปคเดิมที่ผม test อ่ะฝากเอาไว้คิดด้วยละกันนะครับ CPU เปลี่ยนโลกเปลี่ยน Spider-Man เฟรมเปลี่ยนนะครับ เอาเรื่อง